ครับผม ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางหมู่บ้านนะครับที่ให้ทางบริษัทแทคการ์ดได้มีโอกาสนำเสนองานนะครับ บริษัทของเราเป็นบริษัทของคนไทย 100% นะครับ เปิดมาประมาณ 15-16 ปีแล้วนะครับปัจจุบันมีพนักงานอยู่ 400-500 นาย ครับผมแล้วก็ของเราจะมีศูนย์ฝึกเป็นของตัวเองเราสามารถฝึกอบรม ได้ด้วย ของบริษัทเราเองเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ออกใบทพ.12 ออกใบอนุญาตต่างๆนะครับ ทางผู้บริหารของเราเป็นผู้ออกเองทั้งหมด
ในเข้ากันทุกบริษัทเลย เชิญค่ะเลยค่ะ
ครับ
อ่า
โดยปกติแล้วของเรา งานหมู่บ้านของเราก็จะมี ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในกรุงเทพและปริมณฑล ครับ แต่ส่วนมากถ้าจะเป็นต่างจังหวัดปริมณฑลก็จะเป็นพวกโรงงานซะมากกว่านะครับในกรุงเทพจะเป็น หมู่บ้านคอนโด พวกนี้จะมีเยอะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการคัดเลือกบุคลากรของเรานะครับของเราจะมีทีมงานคัดเลือก เป็นผู้ฝึก นะครับอยู่ที่สำนักงาน แล้วก็ทีนี้จะอยู่ที่ทางผู้ว่าจ้างว่าต้องการบุคลากรแบบไหน อายุระหว่างเท่าไหร่ ศาสนาอะไร นะครับบุคลิกแบบไหน นะครับเราจะคัดสรรให้แต่ละหน่วยงานจะไม่เหมือนกัน
อันนี้นี่รายชื่อบริษัท ที่เป็นลูกค้าเนี่ยคือ อันนี้คือยังปฏิบัติงานอยู่ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ครับปัจจุบันครับ เราอัปเดตในปัจจุบัน
มีเท่านี้ใช่ไหมครับ หมายถึงจำนวน
อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ
ตัวคร่าวๆเฉยๆอ๋อ
ใช่ครับคร่าวๆโครงการแถวนี้ถ้าเป็นหมู่บ้านจะไม่มีครับจะเป็นหน่วยงานแบบอื่น
มีโครงการแถวนี้ไหม อ่า แต่มีใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีครับ
มีแถวไหนบ้างคะ
มีอยู่ตรงนี้เลย
ใกล้ๆ
วัชรพล
ธาดาพระดิษฐ์เนี่ยครับ ราชาเปลนะครับ
อ่า
ที่เป็นเป็นเหมือนกับที่สถานที่ให้เช่าจัดงานแต่งงาน
อ่า อ๋อ
ครับ
แล้วก็ตรงห้าแยกวัชรพล
ออกทรงโรมันหน่อย
อ๋อที่อันใหม่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ฝั่งนี้อืมฝั่งเทพรักษ์เนี่ยเหรอคะ
ใช่เวลาใช่ครับ
ใช่ครับ
อยู่ฝั่งซ้ายมาจาก
อืม ถ้ามาจากฝั่งโน้นอยู่ฝั่งซ้าย
ใช่ครับ
วงเงินคุ้มครองความเสียหายนี่100,000 บาทต่อครั้ง
ครับ
ต่อครั้ง
ใช่ครับต่อครั้ง
อืมคุณนายไม่ได้ถามค่ะ
ครับคำถามแรกนะครับ หากได้เริ่มงานนะครับ 27 ธันวานี้ทางบริษัทมีความพร้อม ในด้านเอกสารพท7ประวัติอาชญากรรมหรือพนักงานที่จะเข้ามาดำเนินการไหมครับ
ถ้าต้องการ ที่มีใบอนุญาตทั้ง4นายเลยนะครับ อันดับแรกถ้าเป็นพนักงานเก่ามันจะมีควบคู่มาด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานใหม่ที่เราคัดสรรมา เราจะขอเวลาไม่เกิน30วันอันดับแรกจะเป็นใบทบ12มาให้ก่อน นะครับแล้วก็ภายในระยะเวลา30วันก็จะมีใบทบ7ครบทั้ง4นาย ในกรณีถ้ายังไม่มีมานะครับ
ตาม TOR ระบุเรื่องอุปกรณ์ต่างๆทางบริษัทมีความพร้อมในการนำเข้ามาในหมู่บ้านไหมครับ
มีพร้อมครับครบทุกอย่าง
ครับแล้วก็ ทีมงานหลังบ้านมีระบบการประสานงานระหว่างนิติและรปภ.มีความพร้อมแล้วก็ ดำเนินการ ประสานงานได้ทันท่วงทีไหมครับ
ครับผมอันดับแรกก็จะประสานไปที่เจ้าหน้าที่สายตรวจ นะครับเจ้าหน้าที่สายตรวจจะเป็นผู้ดูแลโซนนี้ นะครับแล้วก็จะมีสายตรวจกลางคืนอีกท่านหนึ่ง
ครับ บริษัทมีอบรมดับเพลิงประจำปีให้กับสมาชิกไหมครับ
อบรมประจำปีนี้จะอยู่ในสัญญาครับต้องคุยกันแนบท้ายสัญญาอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าต้องการก็ได้
ค่าใช้จ่ายทางบริษัท
ถ้าอยู่ในแนบท้ายสัญญาแล้วก็คือจะไม่มีค่าใช้จ่าย
คือบริษัท
เราจะมาอบรมให้ฟรี
แล้วในกล้องใน ติดกล้องวงจรปิดตรงที่ปฏิบัติงานรปภ.มีไหมครับ
CCTV เราไม่มีครับ
ไม่มีที่ว่าดูว่ารปภ.ปฏิบัติงานเป็นยังไงไม่มีอ๋ออันนั้นไม่มี
ใช่ ใช่ครับ CCTV ไม่
แต่ของนิติมี ครับ
นิติมีอยู่แล้ว
มีแล้วครับ
มีแล้วค่ะใช่ไหม
อ๋อ
เรามีแล้ว
ตอนนี้ระบบใช้ ระบบอะไรในการสแกนแลกบัตรเข้าออกครับ
จะเป็นเครื่องแลกบัตร VMS ครับ เป็นเครื่องแลกบัตรอัตโนมัติที่จะเก็บข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ให้กับทางผู้ว่าจ้าง แล้วก็มันจะมีเรื่องของกฎหมาย PDPA ที่ทางบริษัทรปภ.จะไม่สามารถแลกบัตรของผู้มาติดต่อได้ หมายถึงจะไม่สามารถที่จะนำบัตรของผู้มาติดต่อครับเก็บไว้กับตัวได้
อืม
ก็คือเราจะดึงข้อมูลไว้เฉยๆ เก็บข้อมูลไว้
ทางบริษัท ในการตรวจสแกนจุดใช้ระบบไลน์หรือระบบของบริษัทเองครับ
ระบบของบริษัทเองครับบริษัท จัดทำขึ้นมาเอง
ทางนิติบุคคลสามารถดูเรียลไทม์ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ กี่จุดก็ได้สามารถกำหนดได้เลย แล้วก็ของเราจะเป็นระบบแบบ GPS คือสามารถระบุได้เลยว่าตรงเนี้ยคุณไปตรวจจริงหรือเปล่าหรือว่าคุณแค่เอา QR code มาที่ป้อม
อ๋อมี GPS
ใช่ครับมันก็จะขึ้นบอกเลย
อืม
กรรมการท่านอื่นมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
นี้สอบถามนิดนึงว่า ถ้าเราจะเลือกบริษัทเนี้ยค่ะ
ครับ
คิดว่าที่บริษัทมีอะไรโดดเด่นมากกว่าบริษัทอื่นไหมคะ
ของเราเป็นการแก้ปัญหาที่รวดเร็ว นะครับมีการแก้ปัญหาที่รวดเร็วภายในระยะเวลาไม่ถึง1ชั่วโมงเอาเป็นอย่างน้อยนะครับ1ชั่วโมง เราจะสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ที่ ไม่ว่าจะเป็นคนขาดจุด รปภเมา หลับหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับที่เกี่ยวกับ ตัวรปภงานของรักษาความปลอดภัยนะครับ
อืม
เราจะสามารถแก้ได้รวดเร็ว
หมายถึงว่าคิดว่าถ้ามันมีปัญหาหน้างานเนี่ยจะมีแบบหลังบ้านช่วยแก้ปัญหาได้รวดเร็วกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สอบถามเรื่องราคานิดนึงค่ะมันพอเป็นไปได้ไหมคะที่จะลดได้มากกว่านี้
ราคาน่าจะลงได้มากกว่านี้
ไหมคะ
ลงได้ครับ
สามารถลงได้เท่าไหร่ฮะ ตาม ตอนนี้ก็คือ
เบื้องต้นถ้าเป็นตรงนี้นะครับผมสามารถแจ้งได้ว่าน่าจะเป็นตัวเลขกลมๆก่อน แต่ถ้ามากกว่านั้น
เพราะส่วนใหญ่มันเป็น รถจักรยาน เป็นรถจักรยานปั่นใช่ไหมฮะ
เป็นไฟฟ้าก็มีครับของเรา เพราะเดี๋ยวนี้ส่วนมากตามหมู่บ้านของเราจะใช้เป็นแบบจักรยานไฟฟ้า
อืม
มันโอเคกว่ามันรวดเร็วกว่า
คืออย่างนี้ค่ะเท่าที่ดูอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรคิดว่าโอเคแต่ต้องบอกตรงว่าราคามันดูโดดไปนิดนึง
ครับ
ถ้าดูจากโครงการเราแล้วไม่ลองสอบถามก็ได้นะคะลองสอบถามกรรมการก็ได้ว่างานโดยรวมเป็นยังไงเพราะว่าที่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ ไม่เชิงเป็นหมู่บ้านแล้วก็ไม่เชิงเป็น ร้านค้าด้วยมันยังก้ำกึ่งอยู่นะตอนนี้คือโครงการมันยังคนอยู่น้อยเนอะคนอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ประมาณ10%
ฮะ
10% ที่อยู่เนาะที่อยู่พักอาศัยกลางคืนนะ
จริงเหรอ จริงเนี่ย
ครับ
เออนี่คือของเรามีสองร้อย
ส่วนใหญ่จะเป็นกลางวันมากกว่า
ของเรามี200ประมาณ270เนาะเราก็อยู่กับประมาณ10%มันก็แค่แบบประมาณ จริงเหรอคุณนะ30หลังเนี่ยเหรอ
ประมาณนั้นครับ
โอ้ยน่าสงสารเอออยู่ประมาณเนี้ยค่ะใช่แล้วก็รถเข้าออกค่ะส่วนมากมันจะเป็นบริษัทเนาะที่เป็นบริษัทที่เขามาทำงานอยู่แล้วก็มีบริษัทแล้วก็อย่างไฟฟ้าเนี่ยเขาเป็นโรงพยาบาลสัตว์ก็จะมีลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะมันจะมีแค่แบบบ้านที่ไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางที่เราไม่ได้ให้ไรเดอร์เข้าไปส่งอาจจะต้องฝากไว้ที่ป้อมรปภอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่แล้วก็ คือโดยรวมอะมันอาจจะยังไม่ได้ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ฟูมากแล้วก็รปภเนี่ยจะต้องมีการ สลับการตรวจจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันต้องมีการทิ้งป้อมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คือแน่นอนว่าความแบบ ความรัดกุมหรืออะไรเงี้ยตอนนี้มันยังไม่ได้เยอะมากมายเนาะแต่
เพราะเนื่องจากเราไม่มีไม้กั้น
เมื่อเราไม่ยังไม่มีไม้กั้น
เราตรวจเฉพาะ ผู้รับเหมา ขนส่งแกร็บ
ขนส่ง
แท็กซี่แค่นี้
อ่าใช่ค่ะถ้าสมมติว่าเป็นรถส่วนบุคคลอะไรเงี้ยเราคงไม่ได้แบบไปแลกบัตร
เราก็ให้เข้าเลย
ให้เข้าได้เลยใช่ค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะเรามีกล้องมีอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อย
อ๋อมันดูครับ
ตามหลังอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะยังไม่ได้แบบ ฟูมันจะฟูได้มากขนาดนั้นแต่ในอนาคตเราก็มีแนวโน้มในการที่เราจะทำเพิ่มเติมทีนี้คำถามก็คือว่าถ้า scope ประมาณเนี้ยค่ะราคาเนี่ยมันพอที่จะลดได้ไหมเพราะอันนี้บอกตรงสูง
ครับ
สูงสูงแล้วมันทำให้เหมือนกับแบบเดี๋ยวถ้าคณะกรรมการไปคุยกันเนี้ยมันอาจจะ โดนตัดไปโดนปัดที่ตัวเลขก็เลยแอบลองถามดูว่าถ้าปรับลงมาได้เนี่ยจะได้สักประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวฟ้าจะได้แบบว่าเราไปพิจารณาดูแล้วก็เดี๋ยวให้คณะกรรมการท่านอื่นในการที่เราโหวตกันในคณะกรรมการจะได้ดูน่าสนใจมากขึ้นเพราะเอาเท่าที่คุยอะค่ะเพราะว่าคิดว่าโอเค โดยรวมแล้วคือไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ดูน่าร่วมงานแล้วดูค่อนข้างมั่นใจในทีมใช่ไหมคะหลังบ้านก็ดูโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่น่าจะมีปัญหาเรื่องราคานี่แหละเพราะว่าถ้าราคานี้มา
ครับ ครับ
มันอาจจะโดนปัดตกไปตั้งแต่แรกด้วย
เดี๋ยวโทรกลับได้ไหมครับ
เข้าใจเข้าใจ
ราคาเพราะว่าอย่างคนอื่นเนี่ยถ้าเขาไม่ได้
ผม เรื่องรปภอยู่ครับ
มาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะแบบอันนี้แพงไปตัดไปแต่ว่าเราส่วนตัวเราไม่ได้รู้สึกว่าถูกที่สุดไม่ใช่ค่ะ
ได้ อ๋อเดี๋ยวโทรกลับ โอเคครับ
ครับ
เราไม่ได้อยากได้ถูกที่สุดแต่เราอยากได้ราคาที่มันโอเคดูใกล้เคียงกันแล้วก็เราจะได้ไปถกกันได้ว่าบริษัทนี้ประมาณนี้มีข้อดีอะไรอย่างนี้
ครับ
อันนี้พอจะแบบตีได้ให้ได้ไหมจะได้แบบว่าพอจะได้ไปคุยให้ได้เลยว่าเท่าไหร่อืม
ถ้าตีตรงนี้เลยอ่ะอย่างที่ผม
อืม
เรียนไปครับว่าน่าจะได้เป็นตัวเลขกลม
ค่ะ กลมๆนี้สักเท่าไหร่คะ100,000เนี่ยหรอ
ๆ ก็จะเป็น2500 2700ประมาณนี้ครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
ไอ 130,000 นี่คือรวมแบบ
จะเป็นแสนกับ จะเป็น
ก็ประมาณ100,000
ประมาณ100,000
1,000 2,000ก็น่าจะอยู่ประมาณ100,000
ประมาณแสน
100,000
ครับ
นะ
อันนี้เบื้องต้นเฉยๆนะครับ ส่วนจะลดได้มากกว่านี้ไหมอันนี้ผมต้องถามทางผู้บริหารทีม
อ๋อโอเค
เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยกฎหมาย โอทีมันก็จะมาอีก
อ่ะประมาณ100,000โอเคได้
ตัวหนึ่ง
อืม
ครับเพราะว่าตอนนี้เราจ่ายค่าแรงรปภวันละ600แล้ว
อ่าเข้าใจค่ะไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้เนาะแต่ว่าเท่าที่ดูอ่ะมันราคามันกระโดดกับเจ้าอื่นมันก็จะทำให้เหมือนกับเวลาเราไปคุยกับคณะกรรมการท่านอื่นมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงได้ค่ะเดี๋ยวฟ้าดูตรงนี้ให้แล้วกันแต่ว่าเท่าที่คุยรายละเอียดอะโอเคอ่ะอืม
ครับ ครับ
คิดว่าดูพร้อมเนาะ
ครับ
อืม
งานหมู่บ้านคือตอนนี้เราเพิ่งจะไปได้งานที่ชวนชื่นตรงตลิ่งชัน
อืม
จะเปิดกลางเดือนหน้า
อืม
19 นาย
อืม
ก็คือ เจ้านายก็เลยบอกว่า ต้องเตรียมความพร้อมให้มากกว่านี้ศูนย์ฝึกอะไรเราก็เพิ่งเรี renovate ใหม่ทั้งหมดเลย
มีศูนย์ฝึกเอง
ใช่ครับ ก็ฝึกกันเอง
แล้วเวลาเกิดเหตุนี่มีการประสานงานยังไงบ้างถ้าสมมติเวลาเกิดเหตุ
ตามประชากรเลย ก็ จะประสานไปที่เจ้าที่สายตรวจก่อน อันนี้จะเป็น
แล้วสายตรวจก็จะประสานไปที่
ใช่ครับก็ดูที่ว่าปัญหาเป็นปัญหาอะไรแล้วก็ได้รับแจ้ง
ถ้ามีคนร้ายอย่างเงี้ย
ไวแค่ไหน ถ้ามีคนร้ายก็อยู่ที่ว่าถ้าเกิดมันเป็นเหตุฉุกเฉินก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนอันดับแรก
มีการประสานงาน
ใช่ครับ
ทันที
ใช่แต่ว่าก่อนที่คือเราจะมองว่าเหตุการณ์เนี่ยสมควรแจ้งใครก่อนจะบอกรพถ้าเกิดว่าเป็นที่มันร้ายแรงคือแจ้งตำรวจมาก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวแจ้งผมทีหลังเพราะถ้าเกิดผมมาผมก็ต้องไปแจ้งตำรวจอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นแจ้งตามเหตุการณ์ที่ไฟไหม้อย่างเงี้ยก็ต้องแจ้งทางดับเพลิงเลย แล้วเดี๋ยวค่อยมารายงานเพราะว่าเดี๋ยวมาแจ้งผมทีผมต้องมาประเมินสถานการณ์ว่าสถานการณ์มันรุนแรงแค่ไหน แต่ต้องใช้ดุลพินิจของรปภที่อยู่หน้างานครับ
ไซต์งานแถวนี้ไม่มี
มีครับ
มีอยู่แถวไหน
ที่เป็นหมู่บ้าน
ตรงมีห้าแยกวัชรพล
ห้าแยก
อ๋อห้าแยกก็อยู่ท่า
เป็น BCS Mall เป็น Neighbor Center
แล้วก็เลยไป
นั่นที่
ที่นั่นมีกี่คนนะ
ก็จะเป็นสายใหม่
ผ่านละคนครับ
เอาพันละคน
ใช่ครับ
ตอนนั้นมีคำถามเพิ่มเติม
ไม่มี